เอาฟืนตั้งแต่เมื่อกลางวันเพิ่งกลับมานี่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 โอ้ยวันนี้ก็นั่งรอลูกชายจนค่ำค่ำมืดมืดป่านนี้ก็ยังไม่มาเลยกับลูกสาว เห็นว่าไปหาไม้มาก่อฟืนก่อไฟนะก่อไฟทุ่งนาตั้งแต่เมื่อกลางวันไม่รู้ไปยังไงมายังไง แต่ว่าจะไปตามหาก็น่าจะสวนทางกันก็เลยต้องรอกินข้าวกับลูกชายลูกสาวนะไม่รู้จะมาตอนไหน โอ้ ให้ไปเอาฟืนตั้งแต่เมื่อกลางวันเพิ่งกลับมา ใช่ไหม ว้าย วิ ทำไมวันนี้มีเสื้อในด้วย ฮะ แล้วได้อะไรเนี่ย โอ้ได้ผ่อนข้าวหนึ่งผ่อนได้ฟืนหนึ่งฟืน โอ้ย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 เดี๋ยวเขาเห็นโอ้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย โอ้กระโพดเนาะโอ้ย โพดแห้งมาคำโอ้ยนี่ก็คือส่งหมาเมาเถอะฮะ อะไรนั่นอยู่ในถุงกระเจียวนะ ในถุงกระเจียวมันอะไรเนี่ย เมานะฮั่นนี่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 พกไปอีกแล้วพกไปอีกแล้วนะอ้วนนะเป็นยังไงเมาไหมเมามาก โอ้ย ไม่น่าเลย โซเซมาเหมือนหมาเมาเลยเมามากว่าอยู่ทำไมกลับค่ำใช่ไหมเพื่อน เมื่อก่อนกูสมัยวัยรุ่นก็เป็นแบบมึงนั่นแหละนะ ก็ต้องเข้าใจกูเข้าใจมึงอยู่ ไปแอบเมามามันก็ต้อง นะเป็นธรรมดานะครับใช่ไหมเป็นธรรมดาโอเคไปลงได้ไหมเนี่ย โอ้ยเนาะ ก็จะเป็นโพด <laughs> มอมแมมเลยกูว่าไปคุกอยู่ไอ้กองฟางกองไหนไม่รู้สรุปแล้วลูกชายเหนื่อยลูกสาวเหนื่อยนะก็เลยต้องกินข้าวคนเดียวหรือลูกชายมาเห็นหัวจิปมก็เลยไม่กินหรือเปล่า หัวนะก็จะเล่านิทานสู่กันฟังนะครับผมมีนิทานอยู่หนึ่งเรื่องเล่าให้ฟังนะก็กาลครั้งหนึ่งนะครับนานมาแล้วมีพ่อตากับลูกเขยแกเป็นคนที่แบบชวนลูกเขยไปไหนมาไหนจะชวนอยู่ตลอดนะครับเมื่อไปถึงทุ่งนาก็แบบว่าไปเหมือนทำงานเกษตรอะไรเสร็จแล้วก็เหมือนหาอาหารนะครับพอทีนี้ไปหว่านแหอยู่ตรงสระอยู่ท้ายทุ่งนาก็ได้ปลาช่อนมาตัวใหญ่นะเมื่อได้ปลาช่อนมาตัวใหญ่ทีนี้ก็เอาไปต้มนะเอาไปต้มใส่มดแดงเหมือนคนอีสานเขาทำกันก็อร่อยนะเป็นอาหารที่ นะหลายๆคนที่ยังคิดถึงและก็พยายามใฝ่ฝันนะอยากจะกินต้มปลาช่อนนะเป็นอะไรที่อร่อยมากนะครับทีนี้ปลาช่อนต้มใส่หม้อก็เหมือนยังไม่สุกนะก็คล้ายๆว่าพ่อตาเป็นคนที่แบบเร่งรีบนะอยากจะเสร็จงานเร็วๆแต่ให้นะลูกเขยเฝ้าหม้อกับข้าวก็เหมือนว่าแกก็ลงไปดำนานะลงไปดำนาทีนี้เมื่อปลาสุกแล้วนะต้มใส่หม้อสุกแล้วลูกเขยเป็นคนที่แบบตักใส่ถ้วยก่อนนะพ่อตาก็เหมือนทำนาแล้วก็เมื่อไหร่ว่าจะเรียกเมื่อไหร่ว่าจะเรียกนะทีนี้เขาเป็นคนขิงกันเหมือนว่าจะแบบทำเหนือกว่ากันนะก็เลยแบบยิงในศักดิ์ศรีของตัวเองนะลูกพ่อตาลูกเขยทีนี้ลูกเขยเสร็จแล้วก็จับแต่งเรียบร้อยก็เลยเรียกพ่อตาก็ตะโกนไปว่าพ่อมากินข้าวต้มปลาเสร็จแล้ว พ่อนะก็เหมือนว่าลีลานะไม่อยากจะกินกับลูกเขยก็บอกว่าเอ้ากินก่อนนะกินก่อนเลยประมาณนั้นนะทีนี้ก็ลูกเขยก็ซัดหัวปลาช่อนหัวเป็นอะไรที่อร่อยมากนะถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่หรือว่าตัวผมเองหัวปลาช่อนใหญ่ๆคือผมจะไม่กินอย่างอื่นเลยถ้าให้หัวผมหัวเดียวเท่านั้นอร่อยมากนะทีนี้ก็ได้หัวปลาช่อนมาเมื่อได้หัวปลาช่อนมาลูกเขยก็กินซัดจนหมดแล้วทีนี้พอถึงเวลาลูกเขยก็ลงไปดำนาให้พ่อตาขึ้นมารับประทานอาหารแบบนี้พ่อตาขึ้นมาลูกเขยลงไปก็มาเห็นเหลือตั้งแต่หางปลาช่อนแล้วก็เนื้อนิดหน่อยก็นึกในใจว่ามึงนะวันหลังเดี๋ยวกูจะเอาคืนพ่อตาบอกว่าแบบนี้